กระผม นายนัทธกร ศรีพะลาน ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาล 7 รถไฟสงเคราะห์ ในสังกัดเทศบาลนครอุดรธานี กระผมได้นำความรู้ด้านศิลปะมาใช้ในการอนุรักษ์ วัฒนธรรม และพระพุทธศาสนา ผ่านการวาดรูปพระเกจิอาจารย์ มอบถวายให้แก่วัดต่างๆ เช่น วัดโพธิสมภรณ์ พระอารามหลวง วัดป่าสร้างแค่ อำเภอหนองหาน วัดป่าในจังหวัดสิงห์บุรี และอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนี้กระผมได้มุ่งมั่นฝึกฝน และสร้างผลงานออกเผยแพร่สู่สายตาสาธารณชน ผ่านองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานเชิงประจักษ์ และกระผมได้เป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านศิลปะให้กับโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปครับ ขอบคุณครับ